รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
คุณรู้ไหมทุกอย่างมีพลังที่ตรงกันข้ามเสมอ เราคงไม่รู้ว่าความเชื่อคืออะไรถ้าเราไม่รู้จักความกลัว ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ต้องเลือก และพระเจ้าก็ไม่ได้อยากได้หุ่นยนต์ตัวเล็กๆ พระองค์ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างถูกต้องที่จะสร้างให้เราไปถึงจุดที่เราไม่มีทางเลือกอะไรเลยนอกจากความดี พระองค์อยากให้เราเลือก ข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายพระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิต เพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ ตัวเลือกที่คุณเลือกจะส่งผลต่อลูกหลานของคุณ มีทั้งความดีและความชั่ว เราจะไม่รู้จักความดีเลย ถ้าไม่มีความชั่วอยู่ในโลกนี้ เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เราจะไม่รู้ว่าแสงสว่างคืออะไร ถ้าไม่มีความมืด เราจะไม่รู้ว่ารักคืออะไร ถ้าไม่มีความเกลียดชัง เราจะไม่มีความสุขถ้าไม่มีความเศร้า เราจะไม่รู้จักความเมตตาถ้าไม่มีความรุนแรง เราจะไม่รู้ว่าความเงียบคืออะไรถ้าไม่มีเสียง และมีอีกมากมายหลายอย่าง แต่ทางเลือกหมายถึงความรับผิดชอบ บางครั้งเวลามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราก็ชอบรับเอาแต่สิ่งดีๆ แต่พอเป็นเรื่องผิดพลาดปุ๊บ นั่นไม่ใช่ความผิดของฉัน มันเป็นความผิดพลาดของคนอื่นเสมอ ในโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบสาม การกระทำใดๆที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อก็เป็นความบาปทั้งสิ้น ตรงนี้เขากำลังพูดถึง การกินเนื้อ ที่นำไปถวายให้กับรูปเคารพ แต่ตรงนี้มีบทเรียนที่เราไม่ควรพลาด เขาบอกว่าถึงแม้การกินเนื้อที่ว่าจะไม่ผิด แต่ถ้าท่านกินแล้วคิดว่ามันผิด สำหรับท่านมันก็เป็นเรื่องผิด เขาบอกว่าสิ่งใดที่ไม่ใช่ความเชื่อก็เป็นบาป ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ได้ทำด้วยความเชื่อ แต่ก็ยังทำอยู่ มันไม่ใช่ความพลาดพลั้งแล้ว แต่มันเป็นความบาป รู้ไหมว่าความเหนื่อยหน่าย ก็เป็นความกลัวอย่างหนึ่ง คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับอะไรบ้าง อาทิตย์นี้คุณพูดว่าฉันไม่อยากเลยกี่ครั้งแล้ว ฉันไม่อยากไปร้านสะดวกซื้อ บางคนต้องขับรถไกลมาที่นี่ ตอนนี้คุณไม่อยากขับรถกลับไปแล้ว ใช่ไหมคะ บางคนได้ที่จอดรถไกลมาก ซึ่งมันทำให้คุณต้องเดินไกลจนตอนนี้คุณไม่อยากจะเดินกลับไปแล้ว แล้วคุณก็เอาแต่บ่นว่าคุณไม่ได้ที่จอดรถดีๆ จริงๆแล้วคุณควรจะก้มหน้าลงและขอบคุณพระเจ้าที่ได้เข้ามาในที่ประชุมนี้ ได้มาอยู่ในที่ดีๆแบบนี้ ได้ฟังเทศนาดีๆแบบนี้ ใช่ค่ะ คุณน่าจะซื้อหนังสือเรื่องพลังของการขอบคุณ ฉันจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณคิดว่าฉันโหดกับคุณแล้วก็ฉันก็โหดกับตัวเองเหมือนกัน เหนื่อยหน่ายและเสียใจกับอดีต ทั้งสองอย่างนี้ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ เราเสียใจกับอดีตที่เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเรารู้สึกเหนื่อยใจกับเรื่องในอนาคตที่ยังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องไม่สบายใจอีกมันมันชอบเวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็สนุกกับมันได้ฉันใช้เวลานานมากที่จะเข้าใจเรื่องนี้เดฟเป็นคนประเภทที่สนุกสนาน ตลอดเวลา บางครั้งเวลาฉันมองว่ามันไม่สนุกเลยแต่เขาก็ยังอยากสนุก เมื่อก่อนสมัยที่ลูกเรายังเล็ก เขาก็จะไปที่ร้านขายของ เรามีรถอยู่คันหนึ่งเราไปที่ร้านขายของและเราพาลูกๆทุกคนของเราไปด้วยทุกอย่างเป็นเหมือนฝันร้าย เรามีเงินไม่มากเท่าไหร่น่าจะแค่ สองพัน เพื่อจะซื้อของกินของใช้สำหรับสองอาทิตย์ ฉันต้องรวบรวมคูปองทั้งหมดเท่าที่จะหาได้พกเครื่องคิดเลขไปด้วย คำนวณของทุกอย่างที่ต้องซื้อ คุณก็รู้ว่าเราชอบของถูกและดี และอย่าไปร้านขายของตอนหิวเด็ดขาดมันเป็นเรื่องที่ผิดเอามากๆที่จะไปร้านขายของเวลาหิวแล้วถ้าคุณสังเกตการวางของในร้านดีๆของที่คุณจำเป็นต้องซื้อมันจะอยู่แถวสุดท้ายโน่น พวกนมไข่ชีสอะไรพวกนั้นมันจะอยู่แถวในสุดที่คุณต้องเดินเข้าไปและคุณจะได้หยิบอะไรหลายๆอย่างกว่าจะไปถึงตรงนั้นคุณจะได้ของที่ไม่จำเป็น หรือถ้าคุณเคยเป็นคนแบบฉัน คุณต้องหยิบของออกจากรถเข็นที่เกินงบที่ตั้งไว้แต่แทนที่คุณจะเอามันกลับไปวางไว้ที่เดิมคุณกลับเอามันไปยัดไว้กับน้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำยาล้างจานอะไรพวกนั้น อาเมนไหมคุณอาจจะบ่นว่าคนเพี้ยนที่ไหนเอาหัวผักกาดมาไว้กับน้ำยาล้างจานเนี่ยฉันเองค่ะฉันเป็นคนทำ แต่ถ้าเดฟเป็นคนไปซื้อของเขาจะสนุกมาก เขาสูงตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรและเขาจะเห็นของที่ฉันมองไม่เห็น เช่นเขาอาจจะเดินเข้าไปในอีกล็อกหนึ่งที่เขาเห็นฉันแต่ฉันไม่เห็นเขา แล้วเขาก็จะ หยิบของนุ่มๆที่ไม่ทำให้เจ็บเช่นกระดาษทิชชู่ห่อใหญ่อะไรทำนองนั้นแล้วเขาก็โยนข้ามล็อกมา ให้มันมาโดนฉันหรือเขาจะเอารถเข็นไล่เด็กๆวื แล้วฉันก็จะโมโหมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่ฉันนึกว่าฉันคงต้องระเบิดแน่ๆในขณะที่ฉันพกทั้งเครื่องคิดเลขคูปองฉันกำลังพยายามจะซื้อของให้เสร็จไปจ่ายเงินเอาของใส่รถขับรถกลับบ้านแล้วเอาของไปเก็บ เขาบอกว่าผมก็แค่หาอะไรสนุกๆทำนิดหน่อยเอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า ใครๆก็อาจจะโมโหได้ถ้าเจอเรื่องแบบนี้ แต่มันก็จริง มีหลายอย่างที่เรากดดันเกินไป ทั้งที่เราควรสนุกกับมันได้ จริงไหม ขอร้องค่ะ ฉันปวดหลังอยู่ อย่าให้ฉันต้องพยายามมากเลย ฉันเจ็บตรงนี้มาก ตรงนี้ สิ่งใดที่ปราศจากความเชื่อก็เป็นความบาป โอเคค่ะ ฉันชอบโยชูวาบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงเก้ามาก ฉันคงจะไม่อ่านทุกข้อ ต่อมาหลังจากที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์สิ้นชีวิตแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวา บุตรนูนผู้ช่วยโมเสสว่า ฉันชอบความจริงที่ว่าโยชูวาใช้เวลาหลายปีไม่ทำอะไรเลยนอกจากรับใช้อยู่กับโมเสสจนสุดท้ายเขาได้เข้ามาทำหน้าที่แทนโมเสส คุณอาจจะบอกว่าฉันก็เป็นแค่ผู้รับใช้ แต่พระเยซูตรัสว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้รับใช้ทุกคน อาเมนไหม เขาได้รับหน้าที่แทนโมเสส และในข้อที่สาม ข้อที่สองบอกว่าโมเสสผู้รับใช้ของเราสิ้นชีวิตแล้ว ซึ่งตรงนี้น่าสนใจเพราะพวกเขาไว้ทุกข์ให้โมเสสสามสิบวันแล้วเขาก็รู้ว่าโมเสสตายแล้ว ทำไมพระองค์ต้องบอกอีกว่าโมเสสตายแล้วทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเขาตาย เพราะพระองค์อยากจะประกาศให้รู้ว่าเขาตายไปแล้วจริงๆ การไว้ทุกข์สามสิบวันได้สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นและกลับไปทำงานต่อโมเสสตายแล้ว ได้เวลากลับไปทำงานแล้ว บัดนี้เจ้าและชนชาตินี้ทั้งหมดจงลุกขึ้นข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ ไปยังแผ่นดินซึ่งเรายกให้พวกเขา จากนั้นก็บอกว่า ฉันชอบฉบับแปลนี้ที่สุด ฉันขอยกฉบับที่ฉันชอบนะคะ ทุกทุกที่ที่ฝ่าเท้าของเจ้าจะเหยียบ เราได้ยกให้เจ้าไว้แล้วคุณรู้ไหมว่าหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าพระเจ้า ได้ทรงจัดเตรียมชีวิต อันแสนวิเศษนี้ไว้ให้กับฉันแล้ว ทรงจัดเตรียมชีวิตที่แสนวิเศษนี้ให้กับคุณด้วย ถึงคุณจะทำแผน A พัง แต่พระเจ้าสามารถทำให้แผน B ดีกว่าเดิมได้ คุณอาจจะบอกว่าโอ้ฉันทำชีวิตฉันพังไปแล้วอ่าไม่ค่ะ พระเจ้าคือพระเจ้าพระองค์ทำได้ทุกอย่างที่พระองค์ต้องการ พระองค์ตรัสว่า ทุกทุกที่ที่ฝ่าเท้าของเจ้าจะเหยียบ เราได้ยกให้เจ้าไว้แล้ว พระเจ้ามอบให้เราแล้วเหลือแต่เราต้องรับมันเอาไว้ คุณเข้าใจไหม พระเจ้ามอบให้เราแล้วแต่แค่เราเข้าไปรับมันเอาไว้ ฉันบอกเลยว่า มารไม่ชอบคำเทศนาในวันนี้แน่ ในข้อห้าไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้นเราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้าค่ะมีบทเรียนที่ดีมากตรงนี้พระองค์ไม่ได้บอกว่าโยชูวาจงออกไปแล้วทำทุกอย่างเหมือนที่โมเสสทำ แต่พระองค์บอกว่าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่นเพื่อจะได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ คุณแค่ต้องเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับคุณและไม่ว่าพระองค์ต้องการให้คุณทำอะไรคุณก็ทำได้ ขอบคุณพระเจ้าฉันไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร ฉันมีอิสระที่จะเป็นฉันและคุณก็มีอิสระที่จะเป็นคุณ ฉันชอบมาก เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น ในข้อที่หกข้อเจ็ดและข้อที่เก้าพระองค์ตรัสแบบเดียวกันถึงสามครั้งจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ข้อที่เจ็ดจงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ระวังที่จะทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้ายเพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป กุญแจสำคัญของการมีชีวิตที่ดีนั้นเรียบง่ายมากคือการเชื่อฟังพระเจ้า เห็นไหมว่าการเป็นคริสเตียนไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มันง่ายมาก คุณอยากมีชีวิตที่ ยอดเยี่ยมมากๆจนคุณต้องอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจไหม เชื่อฟังพระเจ้า ทำตามที่พระองค์บอก ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม รับเอาทัศนคติใหม่ๆ ลูกจะไม่ใช้ชีวิตตามความรู้สึกของลูก ลูกจะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์ไม่ว่าลูกจะชอบหรือเปล่า แต่ด้วยความช่วยเหลือของพระองค์ ลูกจะทำตามที่พระองค์บอกให้ลูกทำ ฉันบอกเลยว่า ใครก็ตามที่ทำตามนั้น ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าเรื่องเลวร้าย ไม่ว่าเรื่องแย่แค่ไหน พระเจ้าจะใช้ให้เกิดเป็นผลดี ฉันกำลังกดดันใครมากไปไหม คือคุณเข้าใจใช่ไหม นึกออกไหม ลูกพร้อมจะเลิกใช้ชีวิตตามความรู้สึกของลูก ลูกจะใช้ชีวิตตามพระวจนะ ซึ่งมันง่ายที่จะรับปากตอนคุณอยู่ที่นี่ แต่ลองดูครั้งหน้าที่คุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ลึกๆในใจของคุณรู้ว่าพระเจ้าห้ามไม่ให้คุณทำหลายคนไปดูหนังที่รู้ดีว่าคุณไม่ควรดูเลย แต่คุณไม่อยากให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นพวก คลั่งไคล้พระเยซู คุณไม่อยากคิด คุณไม่อยากให้พวกเขาคิดอย่างนั้น ทำไมคุณถึงสนใจจังเลยว่าคนอื่นจะคิดยังไง อย่างน้อยถ้าเขาคิดถึงคุณ พวกเขาก็จะไม่ไปยุ่งกับคนอื่น ใช่ คุณอาจต้องอยู่บ้านคนเดียว ทั้งคืน แต่พอรุ่งขึ้น คุณจะรู้สึกดีมาก เพราะคุณได้เชื่อฟังพระเจ้า ฉันอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่า การเชื่อฟัง การเชื่อฟังคือการเรียนรู้ จากเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต คุณอาจจะฟังเรื่องสั้นที่ฉันเคยเล่าให้ฟัง แล้วก็หัวเราะ เพราะคุณคิดว่ามันตลก แต่นั่นคือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์เลย ถ้าคุณไม่มีทุน ไม่เหมาะที่จะไปเรียน ซึ่งถ้าใช่ก็ไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ คุณสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนพระวิญญาณได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สิ่งที่คุณต้องทำคือ บอกกับพระเจ้าวันนี้ว่า ลูกอยากลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกอยากลงทะเบียนในโรงเรียนของพระองค์ ลูกยินดีเริ่มจากชั้นอนุบาล ถ้านั่นเป็นชั้นเรียนที่เหมาะกับลูก แต่ถ้าลูกอยากเข้าเรียนในโรงเรียนของพระองค์ และอยากเรียนรู้การเป็นคริสเตียนที่แท้จริง อาเมนไหม พระเจ้าบอกให้พวกเขาเข้าไปครอบครองแผ่นดินนั้น และพระองค์อยากให้คุณครอบครองพระสัญญา แต่ถ้าคุณลองศึกษาดูให้ดีคุณจะรู้ว่าครอบครองหมายความว่ายังไง มันหมายถึงการขับไล่คนที่ครอบครองอยู่ก่อนนั้นให้ออกไป ในพระคัมภีร์บอกว่ามีเส้นทางที่สั้นกว่าที่พระเจ้าสามารถนำพวกเขาไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาได้ แต่พระองค์นำพวกเขาไปทางที่ไกลและลำบากกว่า เพราะพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับการทำสงคราม ตรงนี้มีบทเรียนที่ฉันอยากจะแบ่งปัน พวกเขาก็เลยวนเวียนไปไปมาๆในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาควรต้องมีพลังของการขอบคุณเพราะอย่างเดียวที่พวกเขาทำมีแต่บ่น พวกเขาเดินเตร่ไปไปมามานานถึง สี่สิบ ปี ทั้งที่ระยะทางแค่ สิบเอ็ด วัน ถ้าคุณลองศึกษาให้ดี ทุกๆเมืองที่พวกเขาเข้าครอบครอง พวกเขาต้องต่อสู้ เพื่อขับไล่ผู้ครอบครองในตอนนั้นออกไป เยริโคเป็นเมืองแรกที่พวกเขายึดครอง พวกเขาครอบครองเมืองนี้ได้ แต่ต้องกำจัดผู้ครอบครองคนเก่าก่อน พวกเขาต้องทำสงคราม ดาวิดได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์นานถึง ยี่สิบ ปีกว่าเขาจะได้ขึ้นรับตำแหน่งจริงๆ ในระหว่างนั้นเขาทำอะไร เขาต้องต่อสู้กับโกลิอาท คุณต้องรู้วิธีเอาชนะมาร รู้ไหมว่าคุณจะต้องทำยังไง แม้จะรู้สึกกลัว แต่คุณก็ทำต่อไปทั้งๆที่กลัว ฉันไม่ได้หมายถึงคุณต้องขึ้นไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ ฉันไม่ได้พูดถึงอะไรทำนองนั้น ฉันว่ายน้ำไม่เก่ง ฉันจะไม่ไปในที่ลึกๆเด็ดขาด ฉันไม่ได้พูดถึงความกลัวแบบนั้น ฉันกำลังพูดถึง คุณมีชะตาชีวิต มีชะตาชีวิตของตัวเอง แต่มารพยายามจะดึงคุณออก ฉันรอนานมากกว่าจะได้มาเป็นนักเทศน์ โอ้ ฉันอยากให้มีคนมาเชิญฉันไปเทศนาจังเลย ฉันรอจนแทบไม่ไหวแล้ว ในที่สุดก็มีคนมาเชิญ มีสองที่ไม่ใช่แค่ที่เดียว ฉันต้องไปเทศที่โคโลราโด และหลังจากนั้นฉันก็ไปเทศที่ฟลอริดาต่อ ที่โคโลราโดฉันได้เทศนากับนักเทศที่มีชื่อเสียงมากๆ ซึ่งฉันดีใจมากๆ เพราะฉันรู้ว่าจะต้องมีคนมาฟังเขาเยอะมากๆแน่ แต่สุดท้ายเขาก็ยกเลิก แล้วก็ต้องเจอพายุหิมะ แล้วก็เหลือแค่ฉัน กับคนฟังแค่นิดหน่อย น้อยมาก น้อยมากๆ คนน้อยมากๆ ฉันก็เลยเริ่มท้อใจ และมารก็พูดกับฉันว่า เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังหลอกใครอยู่ เจ้าไม่ได้ถูกเรียกให้มาทำอะไรหรอก เจ้าคิดขึ้นมาเองทั้งนั้น นี่มันเรื่องไร้สาระจริงๆ แล้วฉันก็ไปที่แจ็คสันวิลล์ในเมืองฟลอริดา จะมีคนมาร่วมประมาณ เก้าร้อย คนในการประชุมครั้งนั้น แต่ที่ฉันได้รับเชิญก็เพราะเพื่อนของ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 เพื่อนฉัน นักเทศน์เขายกเลิกในนาทีสุดท้าย เขาไม่มีทางเลือกก็เลยเชิญฉันไป แล้วฉันก็ไม่ใช่นักเทศน์หลัก ฉันสอนในช่วงเวิร์กช็อปเท่านั้น นักเทศน์ทั้งหมดนั่งอยู่แถวหน้า ที่มีศาสนาจารย์คนนั้นคนนี้ บิชอปท่านนั้น ผู้เผยพระวจนะท่านนั้นท่านนี้ และจอยซ์จากเมืองเฟนตัน จนฉันรู้สึกว่าตัวเอง เล็กแค่นี้เอง แล้วเขาก็ขอให้ผู้สอนชั้นเวิร์กช็อปลุกขึ้น ให้เวลาสามนาทีพูดเรื่องที่จะทำเวิร์กช็อปด้วยกันในวันพรุ่งนี้ แล้วฉันก็ประหม่ามากๆ พอถึงคราวที่ฉันจะต้องพูด ฉันเริ่มอ้าปาก แล้วพอพยายามจะพูด แต่กลับมีเสียงแบบนี้ออกมา แบบอะเออ นึกออกไหมเวลาที่คุณประหม่า คอคุณจะแห้ง รู้สึกเหมือนอยากจะเข้าห้องน้ำ เหงื่อแตก มีแต่อะไรแปลกๆ แล้วมารก็ตะโกนใส่หูฉัน ถ้ารู้ตัวอย่างนี้แล้ว ก็รีบเก็บของไปซะ กลับไปอยู่เมืองเฟนตัน แล้วก็อย่าคิดจะไปไหนอีก เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร ดูสิ ผู้พยากรณ์ ผู้เผยพระวจนะ ศาสนาจารย์ แล้วก็จอยซ์ คุณรู้ไหมตอนนี้ฉันจบปริญญาเอกแล้ว แต่ฉันก็ไม่ได้อยากให้ใครมาเรียกว่า ด็อกเตอร์จอยซ์ ฉันชอบเป็นจอยแบบนี้แหละ อาเมนไหม แค่เป็นจอยเฉยๆจากเมืองเฟนตัน ก็ได้รับการเจิมมากพอๆกับผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆ อาเมนไหม ตอนนั้นเองที่ฉันได้ตัดสินใจ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลย ว่าฉันจะเปิดปากและลองสอนอีกครั้ง หรือจะรีบเดินลงจากเวทีกลับบ้านไปแล้วก็ไม่กลับมาสอนอีกเลย แน่นอนว่าฉันพูดใหม่อีกครั้ง แล้วฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ อาเมน คุณต้องเรียนรู้ที่จะทำทั้งที่รู้สึกกลัว และฉันจะเล่าเรื่องในหนังสือของฉันก่อนที่เราจะจบให้คุณฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่ง นี่เป็นเรื่องจริง เธอพลาดชะตาชีวิตของเธอไปเพราะความกลัว ความกลัวได้ขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเธอ เธอจะไม่ออกจากบ้านตอนกลางคืนเพราะเธอกลัวความมืด เธอไม่ขับรถเพราะไม่กล้าขับรถบนถนน เธอไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆก็เลยอยู่ตัวคนเดียว ทุกอย่างคือความกลัว กลัว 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 เธอเป็นคริสเตียนแล้ว และพระคัมภีร์ก็บอกไว้ชัดเจนว่า เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรักและการบังคับตนแก่เรา สิ่งรบกวน ฉันขอขับไล่ <sighs> จนกระทั่งมีเพื่อนคริสเตียนคนหนึ่งของเธอมาหา เธอเอาแต่สงสารตัวเอง ฉันกลัวมากเลย ฉันกลัวว่ามันจะขโมยทุกอย่างไปจากฉัน และผู้หญิงคนนั้นก็มองมาที่เธอ พอฉันได้อ่านข้อความนี้ ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เธอบอกว่าทำไปเลยทั้งที่กลัวนั่นแหละ เหรอ อะไรทำให้คุณคิดว่าถ้าคุณกลัวแล้วคุณจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ รู้ไหมว่าความกล้าหาญคืออะไร คือการก้าวไปข้างหน้าทั้งที่รู้สึกกลัว ฉันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่มาร่วมประชุมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขามาครั้งล่าสุดที่ฉันจัดประชุมในเมืองนั้น แล้วเขาก็ถามคำถามเดิมที่เคยถามเมื่อ สองสาม ปีก่อน แปลว่าเขาติดอยู่ที่เดิม เขาบอกฉันว่า ผมไม่เข้าใจ แต่ผมรู้สึกว่าพระเจ้าอยากจะใช้ผม แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าพระเจ้าอยากให้ผมทำอะไร คุณช่วยบอกผมได้ไหมว่าผมจะรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้าอยากให้ผมทำอะไร ฉันตอบว่าได้สิ ลองออกไปทำอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วถ้ามันไม่ได้ผล ก็แปลว่ามันไม่ใช่ คุณก็แค่ถอยกลับมา คิดเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ แล้วครั้งหน้าที่มีโอกาสคุณก็ลองทำสิ่งใหม่ เหมือนกับการเตรียมตัวสำหรับงานปาร์ตี้ แบบฉันกำลังจัดงานปาร์ตี้ เพราะฉันกำลังทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ฉันทำ ฉันสนุกมากเลย ฉันมีความสุขมากที่นี่วันนี้ ฉันอยากทำงานนี้มากกว่าอะไรทั้งสิ้น ฉันอยากทำสิ่งนี้มากกว่าอะไรในโลกแล้ว แต่ฉันเคยลองอย่างอื่นมาแล้ว ฉันพยายามประกาศตามท้องถนนแล้วไม่ชอบเลย ฉันเคยลองดูแลเด็กเล็กๆ เด็กๆก็ไม่ปลื้มเลย ฉันยังเคยทำความสะอาดบ้านศิษยาภิบาลด้วยแล้วก็ไม่ชอบเลย ฉันเคยลองเป็นเลขาให้เขา แต่ก็ถูกไล่ออก แต่พอฉันมาสอน อ่า อันนี้แหละ อาเมน เห็นไหมเรากลัวเกินไปว่าจะทำผิด อย่ากลัวเกินไป ฉันอยากบอกแบบนี้ว่า คุณไม่มีวันได้เจอสิ่งที่ใช่แน่ ถ้ายังกลัวจะทำผิดอยู่ตลอดเวลา